วันนี้ครับทุกคนเรามาเล่นเกมนักล่าค่าหัวกันนะผมบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่แบบโคตรเดือดและอาถรรพ์มากอ๋อมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นผมบอกเลยว่ามีการล่ากันถึงกลางคืน
ใช่
หนูเห็นแล้ว
เฮ้ยหลงทาง ผมได้ยินเสียงคนเดินตามเมื่อกี้คือทับทิมหนีไปทางนั้นฮะใช่ไงเติ้ลปะ
พี่เติ้ลใส่ชุดขาวด้วยเหรอ
ฮัลโหลทับทิมอยู่กับเติ้ลปะ
ไม่ใช่
เอ้า
อ้าว
คำเตือน มีปิดทางตอนกินข้าวระวังขำจนสำลักนะ หากมีอาการสำลักให้ปฏิบัติตามดังนี้
อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง
หกล้าน sub วันนี้ครับทุกคนเรามาเล่นเกมนักล่าค่าหัวกันนะผมบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่แบบโคตรเดือดและอาถรรพ์มากใช่ไหมแชมป์
ใช่ครับ
แชมป์เลือกมาที่แบบโหดมากทุกคนแต่วันนี้เราไม่ได้มาธีมของคาร์บอยเรามาในธีมของชุดจริงนะครับทุกคนนะเพราะว่า
อะไรนะ
เรามาชุดจีน ตั้งแต่เราหาผ้าพันคอไว้แต่วันนี้เราหาสร้อยคออัญมณีกันเรียกว่าหยกนะฮะเราหาหยกกันวันนี้จะไม่ใช่ปลอกคอนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยก่อนเข้าอย่างอื่นก่อนเลยเราพาให้แชมป์มาเล่าสถานที่นี้ก่อนว่าสถานที่มันหลอนยังไงทุกคนมาฟังแชมป์กันแชมป์มาเล่า
บริเวณนี้นะครับเมื่อก่อนเคยจะตั้งเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นิดนึงคือเขาซื้อที่กว้านซื้อที่บริเวณนี้หมดเลย
อ่
โอ
แล้วทีเนี้ยคือ
้
า
มีเหตุการณ์คือเป็นการวิ่งชิงราวชิงทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย
วิ่งราว
อ่า อ่าวิ่งทีเนี้ยเหยื่อเขาขัดขืนเหมือนไม่ยอมอ่ะเขาก็เลย แทง
อ๋อมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น
ใช่
ตรงบริเวณนี้
ใช่แถวบริเวณนี้เลยพี่แล้วก็เขาก็หมกป่าไว้ แล้วทีนี้คือเขาพอรู้เรื่องอ่ะคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าคนที่โดนแทงยังอยู่แถวๆนี้อยู่
แล้วแชมป์ก็ได้เลือกสถานที่แห่งนี้มาเป็นนักล่าค่าหัว ขอบคุณครับทุกคนดูบริเวณนี้ครับไม่มีเมืองนะทุกคนนี่คือป่าไม่ไม่มีไฟสักดวงแล้วตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วผมบอกเลยว่ามีการล่ากันถึงกลางคืนปกตินักล่าของเราเล่นกลางวันใช่ไหมแต่เนี้ยผมว่ามีการเหลือบกลางคืนว่ะดูดิดูดิจะมืดแล้วเนี่ยวันนี้ผมเจ็บขาผมเลยแบบน่าจะได้อยู่ฮะแต่อยากถ่ายคลิปนะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่นะซ่อนตัวกันให้ดีล่ากันให้ดีระวังเจอกันอีกคนหนึ่งเช่นแบบเฮ้ยเนยผมเห็นเนยสองคนเนี้ยไม่ใช่นะอันนั้นแปลว่าเจอพุกกี้น้ำก็ไม่รอช้าเดี๋ยวผมพาเดินสำรวจก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนเนี่ยอันนี้คืออะไรภูเขาเหรอหรืออะไรอ่ะ
วาย
จอมปลวกพี่อย่าไปอย่าไป
จอมปลวกหมดเลยพี่
จอมปลวกบางคนเขาแบบว่าไหว้กันเลยแหละจอมปลวกอะ
เหยียบเล่นนะ
จริงเหรอ
ใช
คือมันช่อบมีประวัติว่าถ้าแบบเด็กผู้ชายไปฉี่รถใส่จอมปลวกแล้วมันจะแบบนอนไม่หลับเขาจะตามมาเขา
ตามอะไรอย่างเงี้ย
โอม
จะนู่นนี่นั่น
เฮ้ยเฮ้ย
แปรงฟันยัง อ๋อเหรอไม่หายขาผมแปรงฟันยังอยากให้ทุกคนระวังนะคือข้างๆมีป่ามือถือก็เก็บไว้นะฮะก็คือโทรมาถ้าสมมติหากันไม่เจอจริงๆเนาะเพราะว่ามันก็แอบอันตรายอยู่นะฮะก็ให้ระวังนะฮะแต่เพื่อคลิปนะฮะก็เลยนักเล่นล่านักล่าค่าหัวที่อันตรายที่สุดตั้งแต่ทำมาทุกคนนะ มาครับหลังจากที่เราศึกษาสถานที่เป็นเวลาเมื่อกี้ประมาณร้อยนาทีแล้วเรามาเวลาจับฉลากกันดีกว่าว่าใครล่าใครดีกว่าครับมาขอฉลากไอ้แชมป์
เดี๋ยวก่อนทุกคน
อะไร
ก่อนที่จะจับฉลากทุกคนไม่สงสัยแล้วว่าทำไมวันนี้เราถึงแต่งชุดจอมยุทธแบบนี้ทุกคน
อย่าบอกนะว่ามีสปอนเซอร์
ถูกต้องนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะพวกเราอยู่กับเกม Jade Dynasty นั่นเองค่ะ
เป็นเกมแนว MMORPG ครับตัดสลับฉากต่อสู้แบบ turn-based นั่นนะผมมีให้เลือกถึงแปดสำนักกันเลย
ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเลือกสำนักกันทั้งแปดสำนักกันทั้งแปดคนกันดีกว่าค่ะ
ว่าแล้วทำไมต้องมีผู้เล่นแปดคน
ใช่แล้วค่ะทุกคนและเกมนี้นะคะมาพร้อมกับระบบเจ๋งๆต่างๆทั้งภารกิจเนื้อเรื่องภารกิจฆ่าหัว co-op dungeon สัตว์เลี้ยงสนามประลอง raid event วิชาตัวเบาชุด costume สหายจอมยุทธและที่สำคัญนะคะเกมนี้เนี่ยเป็นแบบ fantasy world เซิร์ฟเดียวกันทั่วโลกคือใหญ่มากจริงๆค่ะทุกคน
ให้เราได้ใช้ชีวิตที่สุดในโลกแฟนตาซีเองครับทุกคนมาครับไม่รอช้าฉลากมาเลย มาผมจับแล้วนะผมจับแล้ว มาครับของผมนะครับเบอร์หนึ่งอีกแล้วอ่ะทุกคนทำไมเกิดมาเราจะมีแต่เบอร์หนึ่งอ่ะผมได้ชิงหยุนนะฮะสำนักชิงหยุงผมเอกมนุษย์สำนักชิงหยุน
ใครใครเบอร์สองอะไรอ่ะอีกแล้ว อีกแล้ว
ขาเจ็บ
อ๋อเออขาเจ็บ
อะไรนะขาเจ็บเหรอ
เป็นสำนักเหอฮวนนะคะเบอร์สองค่ะ
ผมโน้ตมาจากสำนักเฟิร์นเซียง
แชมป์มาจากสำนักราชาปีศาจ
โอ้
พี่ก๊อฟหลงจีน
ก๊อฟเบอร์ห้า
อะไร
ผมก๊อฟมาจากสำนักเทียนหิน
นี่
เนยนะคะเบอร์หกสำนักอายุวัฒนะค่ะ
ลองวิ่ง
แป้งค่ะเบอร์เจ็ดสำนักหมื่นพิษค่ะ
เอ้ย
ผมโอมครับเฮ้ยสำนักหนานเจียง
โอเคนะฮะแต่ละคนก็มีเลขครับผมเบอร์หนึ่งใครมาเรียงเบอร์หนึ่ง
มายืนเรียง
หนึ่ง ตามนี้ครับเดี๋ยวรอ GoPro มาแจกแล้วล่ากันเลยดีกว่าไม่รอช้าเอา GoPro มาตากล้อง
กติกาเกมนักล่าค่าหัว ผู้เล่นทุกคนจะได้รับหน้าที่ในการกำจัดเป้าหมายของตนเอง หากกำจัดเป้าหมายได้จะได้รับหนึ่งแต้ม และเป้าหมายใหม่ นั่นก็คือผู้เล่นลำดับถัดไป ระหว่างทำภารกิจไล่ล่า ต้องคอยระวังผู้เล่นที่จะมากำจัดเราไปด้วย เกมจะจบลงก็ต่อเมื่อเหลือผู้เล่นสองคน ใครได้แต้มมากกว่า คนนั้นชนะไปเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนก็พร้อมออกเละออกเละทุกคนก็พร้อมออกเริ่มเกมกันแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะภาณุจะนั่งม้านะทุกคนมันมีม้าเห็นม้าไหมมาดูข้างๆเร็วเดี๋ยวไม่เห็น เออนี่
คือจริงๆผมมาเจ็บขาเว้ยแต่ก็วิ่งพอได้ คืออันนี้มันช้า
มันไม่ควรวิ่งคือจริงๆทุกคนเอาจริงๆนะภาณุยังต้องใส่เฝือกไว้แต่มันดื้อแล้วมันถอดออกก่อน
จะชนะใครครับทีมดูดิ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 
ภาณุคือเกมแบบนี้มันไม่อยู่ที่ความเร็วมันอยู่ที่กลยุทธ์กับสมองภาณุ
ถามจริงใครไม่เห็นผมนั่งอยู่อย่างเงี้ย
พร้อมนะทุกคนมีเวลาให้ไปแอบสิบนาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเริ่มเกมจะบอกไปในไปในโทรศัพท์นะทุกคนพร้อมนะหนึ่งสองสามไปค่ะ
คนดูผมกูจะหนียังไงทุกคน
ระวังตัวไว้นะพี่
ไอโอมล่าผมนะทุกคนมึงเดินตามกูได้โอมเนี่ยเนี่ยเดินตามไอโอมเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยดูดิโอ้โหโอ้โห
ที่จริงนะคะทุกคนมันเป็นแผนที่จะทำให้ภาณุวิ่งช้าลง <laughs> เพราะถ้าภาณุมันวิ่งเร็วใช่ไหมเราก็จะแพ้นะคะไม่ว่ายังไงก็แพ้ วิ่งไม่ทันมันเด็ดขาดเลย
เป็นอย่างนี้นี่เอง
อะไรไม่ใช่
ไอโอมไปกับกูแล้ว
วันนี้กูบอกเลยว่าตัวเต็งแน่นอน
ผมว่าผมจะไปเข้าที่ป่าค่อนข้างลึกแต่ถ้าเข้าไปที่ลึกก็น่ากลัว
คือตอนนี้คือตากล้องเดินนะฮะตากล้องเดินนะฮะตากล้องผมยังไงตากล้องไม่ทันเลยดูดิจริงๆผมก็เจ็บขาแหละแต่มันก็พอเดินได้จริงป่ะเฟิร์นอะไรวะเนี่ยดูดิโอ้โห
พี่เอกเดินยังจะเร็วกว่า
เออเพื่อ
โน้ตโดนใครล่านะพี่ทิม
โดนพี่ทิมล่าแล้วต้องล่าพี่แชมป์แล้วพี่แชมป์ไปทางนี้
อ๋อพี่แชมป์ล่า
นี่ไปละ
อย่าเข้ามา
ข้าจะไปคนเดียว
ระวังหลงนะไปคนเดียวอะ
เฟิร์นเนอะ ดูดิ อะไรวะเนี่ย
เฟิร์นว่าพังพัง
โอ้เฟิร์น
ทุกคน Jade Dynasty นะคะวันนี้เราเลยใช้หยกเป็นตัวล่ากันแทนผ้าพันคอนะคะก็คือเราจะต้องล่าหยกไปเรื่อยๆคือถ้าสมมติฆ่าโน้ตได้อะไรเงี้ยก็จะเอาหยกของโน้ตมาเออแล้วใครที่ได้หยกเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะเหมือนผ้าพันคอเลยทุกคนแต่เปลี่ยนเป็นแบบธีมจอมยุทธงามอะไรอย่างนี้
เฮ้ยผมเจอทางเข้าอ่ะ เฮ้ยมีคนแอบตามผมมา ว้าว ไม่กล้าไปแล้วดูดิ ว้าว
ทิ้งไปแล้วไปไปจากกล้องเราไปกันเถอะทุกคนครับก็คือคือผมเดินอย่างเร็วกว่าเลยดิทุกคนใครบ้าจะนั่งวะตอนนี้จากที่ผมเป็นสายวิ่งไล่ฆ่าใช่ไหมผมอาจจะต้องแบบซุ่มละเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมเฟิร์น
เพราะว่า
เพราะเราวิ่งไม่ไหวแต่เกมนี้มัน มันมีการซุ่มฆ่ากันได้ใช่ไหมล่ะ อุ้ยอะไรก่อหัว
คนถ้าเจอโน้ตนะคะ ก็ถกกระโปรงแล้วใส่เลยค่ะหนูเห็นแล้ว
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าใครอยู่นี้
ปล่อยนางเดินเพื่อน ไปทางไหนไปทางไหนไปบรรจบกันข้างหน้าปะ ไปแอบไปแอบไป
แน่แน่
ทำไรอ่ะ
ทำคอนเทนต์
ทำไรอ่ะ
ออกล่าได้ ไปอ่ะ ไปไหน ไปอ่ะไปไหนแม่บอกไป
เขาหายไปเพื่อน
ต้องให้เนยไปหาก่อนนะคะ เพื่อการเป็นการเป็นการหยุดโน้ตไว้ให้อยู่นิ่งๆ ไปด้วย
เนยล่าใครอ่ะ เฮ้ย หายแล้ว
จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน
โอ้โห เรียบร้อย
เรียบร้อย
เป็นผู้เล่นมือใหม่ก็จะโดนอย่างนี้นะ
ไอ้นี่
เจ็บเท้า
ได้ยกมาแล้วค่ะจากน้องโน้ตสำนักเฟิร์นเตียงนะทุกคน
ข้าขอโทษจริงๆเจ้าจอมยุทธข้าต้องเลือกความอยู่รอดนะ
สำนักไหนเนี่ย
ทุกคนครับผมกลับมานั่งรถก่อนคือแบบเจอรถได้แบบมันวนเหรอวะหรืออะไรผมลองขับดิแป๊บนึงนะผมมันต้องใช้สองมือเนี่ยโอเคเดินได้แล้วทุกคนได้แล้วได้แล้วได้แล้วเนี่ยผมขับอย่างเงี้ยเออได้แล้วได้แล้วโอเค
จะหยุดไหม
ไว้เจอกันใหม่พี่
ไอโอมนานเจียงหยุดเดี๋ยวนี้ข้ามาเพื่อปิดชีวิตเจ้า
เสียงโคตรดังอ่ะทุกคน
ว่าไงแม่สาวน้อย
ไอฉันมาไหมอ่ะ
ชำระกบ
แต่ตัวข้างหลังอะวิ่งไปแล้วว้า เอาอีกแล้ว ก็วิ่งไวกันวะวิ่งไม่ทัน
โอ้ สำนักหมื่นพิษนี่เขากัดไม่ปล่อยจริงๆถ้าเขาวิ่งมาผมไม่ไหวแล้ว
บอกเลยหมื่นพิษก็ไม่หมื่นพิษแล้วตอนเนี้ย
ผมว่าผมรู้แล้วผมจะทำเป็นไม่สนใจก๊อฟแล้วก็จะไปโผล่คือดักทางข้างหน้าให้ทุกคนผมจะเข้าป่าแล้วไปดักหน้าก๊อฟ
เฮ้ย ทุกคน เราเหมือนเจอทับทิม
ไม่ไม่แต่เห็น
อุ้ยอุ้ยภาณุ
ทุกคน ทุกคน โอ้ทุกคนจอมยุทธแข่งจริงหยุ่นเขาขี่ม้ามาแล้ว
ทุกคนครับเข้าไปไม่ได้ฮะดูดีครับเออเดี๋ยวผมต้องลงจากรถแล้วทุกคน
อุ้ยอุ้ยลงจากรถ
เฮ้ยวิ่งแล้ว
มันวิ่งไม่ได้
แต่เขาวิ่งได้ผมได้ยินเสียงเขาวิ่งเลย
แต่เสียดายที่ผมวิ่งไม่ค่อยได้ทุกคนมันเจ็บขาไงถ้าผมวิ่งได้นะเมื่อกี้ผมใส่ตับแล้วคือแบบเจ็บขาอยู่นี่ไงพันอยู่เนี่ยดูดิ หมอบอกห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งนะ คนดูป่าดินี่คือป่าหมดเลยนะเว้ยแล้วคือไอ้แชมป์พูดได้แบบน่ากลัวมาก ผมได้ยินเสียงคนเดินตามเมื่อกี้ ผมไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่าแต่แบบมันมีคนเดินตามจริงแบบจับแล้วผมมันไม่มีคนเอาแล้ว รีบออกก่อนทุกคนหลงเดี๋ยวหลงนะหายแล้วกลัวจริงเนี่ยทุกคนดูดิ ดูดิ ข้างไหนวะเนี่ยดูดิ เฮ้ย หลงทาง
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วเขาต้องลืม
ก๊อฟไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เดินมาแล้วทุกคนเดินมาแล้ว อะไรทำไมไม่หนีอ่ะ
มอบเลย หนีไม่ทัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
เดี๋ยวก่อน
อะไร
อย่าเพิ่ง
อะไร
รู้อยู่แล้วว่าโดนอยู่แล้วอ่ะ
รู้ได้ไง
เออ รู้แล้ว
อะไร
ขออยู่แป๊บนึงขอแป๊บเดียว อย่า
เร็วมาแล้ว
เอออยู่ได้อยู่
มาแล้ว กระโดดแล้วตะกี้ทุกคน เอาหยกให้ข้าเดี๋ยวนี้ ได้มาแล้วหนึ่งชีวิต
Run.
ลงไปมา ลงไป แชมป์เนยอยู่นี่ เนยอยู่นี่ เนยอยู่นี่
แต่พี่อยู่นี่
แชมป์ก็วิ่งผ่านพี่ไปหาเนยก็ได้แชมป์ แชมป์ มา
รู้ไหมเฟิร์นคือเกิดอะไรขึ้น
ทำไมคะ
คือเมื่อกี้พี่แม่งหลงป่าเว้ยแล้วพี่ได้ยินเสียงคนเดินตามพี่สองรอบพี่เดินอย่างเงี้ยแล้วพี่หันไปมองเงี้ยมันแบบพอพอเหมือนกับพี่หยุดเดินอ่ะมันก็เหมือนกับอย่างงี้เว้ยเสียงแบบอย่างงี้เว้ยเดินอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยพี่รู้ว่า GoPro จับได้ไหมแต่พี่ได้ยินตรงในป่านั้นสองรอบได้ยินเสียงคนเดินตามพี่
เขาแอบซุ่มพี่เอกเปล่า
เอออยู่มีคนตรงนั้นวะคือตรงนั้นน่ะพี่ได้ยินเสียงคนจริงๆเดินเว้ยคือตอนนี้กูขนลุกเลยอ่ะไม่มีปะ
ไม่มีเพราะหนูพี่ทีมกับเติ้ลออกมาแล้วค่ะ
เอาแล้วตอนนี้ตอนนี้ใจผมคือแบบไม่ได้เปิดดูมือถือเลยว่าใครล่าใครนะตอนนี้คือผมกลัวผีนะตอนเนี้ยโอเคครับผมกลับมาสู่เกมก่อนคือแบบเมื่อกี้ผมตกใจจริงเว้ยดูดิทุกคนดูหน้าผมดิ หน้าเสียจริงเว้ย
แอบกลัวว่ะคือจะบอกว่าที่นี่มันน่ากลัวเพราะว่ามันไม่ใช่สถานที่ที่แบบว่าคนพลุกพล่านทุกคนนึกออกไหมมันเป็นที่ที่แบบ เฮ้ยเห็นโอมแล้ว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 ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหก มันวิ่งอยู่ในสวน
ตอนแรกผมเห็นเขาเดินเข้ามานะ ใช่น่าจะใช่เขาครับ ผมต้องวางอาวุธก่อน อาวุธมันโดดไปครับ พี่แป้งเดินเข้ามาสำรวจใกล้ๆผมแล้วทางผมผมหนีไม่ได้มันเป็นทางตันนะทุกคน
ยังไงยังไงมันก็ต้องออกซอยนี้ทุกคนมันออกซอยอื่นไม่ได้เว้ยทำเป็นไม่เห็นแล้วเดินกลับไปเดินกลับไปที่หน้าปากซอยจะนั่งรอมันจนกว่ามันจะออกมาแกตายแน่โอมนานเจียงอ่ะ เจียงอ่ะ เล่นกับใครไม่เล่นก็จะมาเล่นกับถุงแป้งสำนักหมื่นพิษหรอแกคิดผิดแล้ว เรานี่มันก็ชั่วเหมือนกันนะ
ทุกคนหายไปแล้วครับ เฮ้ยตอนแรกเขาเดินเข้ามาตรงนี้นะทุกคนแต่ผมมอบไง ผมใช้วิชาพรางตัวจอมยุทธอ่ะ <laughs> สำนักหนานเจียงอ่ะ ธรรมดาครับ
เดี๋ยวนั่งซ่อนตัวตรงนี้ ให้ต้นไม้มันบังเรานะคะทุกคน
โอเคครับทางปลอดโปร่งนะครับ
มันเดินออกมาแล้วทุกคนเดินออกมาจริง
ทางไหนอ่ะ
ตาย
อย่าเอามันนี้ข้าไป
เออ เออตายไปซะ
อย่าเอามันนี้ข้าไป
ไม่แกต้องเอามาให้พันค่าแล้วตายนะคะเรียบร้อย เราได้หยกมาแล้ว
ผมอุตส่าห์ใช้วิชาพรางตัวตรงนู้นตั้งนานผมใช้วิชาพรางตัวไงจอมยุทธอ่ะ <laughs> สำนักหนานเจียงอ่ะ
พี่เห็นหมดทุกอย่างอ่ะแต่พี่ทำเป็นว่ายังไงก็ไม่มีทางออกเดี๋ยวมันก็ต้องเดินกลับมาทางเดิมค่ะ
ข้าคือ แชมป์แห่งราชาปีศาจ เสียงพี่เอกใกล้ๆต้องเอกต้องอยู่ใกล้ๆกันเนยเพราะว่าพี่เอกกับเนยเป็นพันธมิตรกันผมก็ใช้แผนเดิมครับถ้าเนยเดินมาผมก็จะเข้าชาร์จ
เฮ้ยปกติพี่ผมไม่ epic ghost camp บ้านใครผมไม่เคยได้ยินเสียงขนาดนี้คือแบบเฟิร์นพี่ได้ยินเสียงคนจริงๆเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามีคนซ่อนมาหรือเปล่า
ฝั่งนู้นนะคะมีเข้าไปสี่คนหนูพี่ทีมโน้ตแล้วก็เติ้ล
คือออกมาหมดแล้วใช่ไหม
ออกมาหมดแล้วค่ะแล้วพี่เอกก็เข้าไปคนเดียวใช่
คือแล้วมีเข้าไปคนเดียว จริงนะไม่ใช่ไอ้แป้งเหรอไอ้โอ๊คซ่อนนั้นหรือเปล่า
จริงค่ะ ไม่
ไปอีกหนึ่งชีวิต
คนอะไรวิ่งโคตรไว
เพราะข้าคือ ราชาปีศาจ
สามหยกแล้ว
เหลือพี่ทับทิมนะทุกคนฮะต่อไปผมล่าใครแล้วเนี่ยต่อไปผมต้องล่าพี่ถุงแป้งปะ
ใช่
ที่ผมกลับมาไม่เพราะอะไรกลัวครับไอ้แชมป์เมื่อกี้กูเดินไปตรงนั้นน่ะพี่เสียงคนเดินตาม
อ๋อผมก็มีผมเข้าไปป่าป่าแรกอะที่ผมเข้าไปคนเดียวแต่พี่อยู่ข้างนอกผมมาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตามผมมาแล้วพอผมเดินหันไปอะผมเห็นจอมปลวกเว้ยแล้วก็มีมีธูปแล้วก็ที่เขาเรียกว่าอะไรพวงมาลัยอยู่
จริงเหรอ
ตรงจอมปลวกนั้นผมก็ถ่ายมาอยู่พี่
เดี๋ยวเรากล้าทีมก่อนดีกว่าครับมาเอาให้เกมจบแล้วเราค่อยว่ากันต่อคือผมงง
เอ้ยผม
ทำอะไรอยู่วะ ทำอะไรอยู่วะ มาแล้วมาแล้ว
คือครับทีมหนีไปทางนั้นฮะใช่ไหมแชมป์เห็นใช่ป่ะพี่เห็นมันวิ่งไปทางนู้นน่ะ
ใช่
ไปไกเติ้ลป่ะ
ใช่ เอ้ยไอ้ต้นใส่ชุดขาวด้วยเหรอ
ชุดดำ
อ้าวพี่เห็นมันไปกับไอเติ้ล
อ้าว
เอาเมื่อกี้ไม่วิ่งไปกับเติ้ลเหรอไปกับใครอะ
ผมเห็นแค่พี่ทีมกับคนชุดขาวอ่ะ
ใครอะ
อ้าวมีชุดขาวก็มีพี่คนเดียวนี่หว่า
อ้าวชิบหายแล้วทุกคนผมว่าต้องหยุดเล่นก่อน เอ้ยผมว่ามันแปลกๆว่ะครับทีมอยู่กับเติ้ลป่ะเดี๋ยวมาดูดิ ฮัลโหล
อะไร
ครับทีมอยู่กับเติ้ลป่ะ
ไม่ใช่
เอ้าเอาเรื่องจริงๆอันนี้อันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่เอาเรื่องจริงๆอยู่กับเติ้ลปะเนี่ย
อยู่ อยู่คนเดียว
ต้นไปไหนอะ
เออ
แล้วเติ้ลไปไหนอะ
ไม่รู้
จริงปะเนี่ย
จริง แค่นี้เลย คนภาณุมันเหลี่ยม มันเหลี่ยมจัด
พยายามให้เราออกไป
เออ เหลี่ยม เหลี่ยมมาก
แชมป์แชมป์ฆ่าใคร
พี่แป้ง
พี่แป้งแล้วใครล่าแชมป์
พี่ทีม
แล้วแป้งล่าพี่ใช่ไหม
พี่ทีม ใช่
โอเคครับ
เดี๋ยวทำน้ำให้
ใครอะพี่เอกเหรอพี่เอกกับแชมป์เหรอพี่เอกกับแชมป์อยู่ตรงนั้นทุกคนเราต้องล่าพี่เอกและไอ้แชมป์มันต้องล่าเราเว้ยเขาเห็นกูแล้วแหละมึงชุดกูม่วงมาเด่นขนาดนี้กูหนีไอ้แชมป์อยู่
แย่กี่หยกแล้วอะ
สองหยกแล้ว
เฮ้ยผมได้หยกเดียว
มีตั้งแต่เริ่มแล้ว
ตอนนี้เราต้องแอบไอ้แชมป์ก่อนนะคะเพราะตอนเนี้ยแชมป์กับพี่เอกอะกำลังเดินมาทางนี้แล้วเราอะเราต้องล่าพี่เอก
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
มีใครเหรอ
อะไรอะ
อะไร
อะไร
แชมป์เห็นหรือเปล่า
ใช่ใช่
อ้าวเอาละมึงว่ากลับดีกว่าทุกคน
ที่จริงเฟิร์นเห็นก่อนแชมป์แป๊บนึงอ่ะ
อะไรนะ เฟิร์นเห็นด้วยเหรอ
อืม
คนครับตอนนี้ทีมงานเห็นกันยับเลยครับแต่ผมได้ยินเสียงกันทุกคนชัดเจนนะผมว่าเรากูปลุกไปขยายเสียงดูนะคือแบบผมว่าหกโมงเย็นต้องเลิกเล่นก่อนอ่ะมันมันน่ากลัวเกินเว้ย
ตื่นเต้นมากตอนนี้ ไม่รู้เขาเห็นเราหรือเปล่า พี่เอกคือเดินชิวมาก
เนี่ยครับทุกคนครับเนี่ยซอยซอยซอยเนี้ยเนี่ยทุกคนซอยเนี้ยที่ที่เสียงคนเดินตามเว้ย
ผมซอยนี้แต่อยู่ข้างใน
ใช่ข้างในนี้เลยจริงๆ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตายซะ
โอเคกูยอมตาย
ใครล่ามึง
ผมล่าพี่ผมล่าพี่ ผมล่าพี่ ผมล่าพี่ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ
อ้าวเกมจบแล้วเกมจบแล้วทุกคน
โอ้โอ้โอ้
มาครับใครเป็นผู้ชนะฮะคือไอ้แชมป์นะดูดิได้หยกไปกี่อันวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหยกนะทุกคนนะ
เขาก็มีเยอะแต่ยังไม่นับ
ไหน
หนึ่ง
คน
แปดคนมีอยู่สองเส้นเองอ่ะเส้นหนึ่งก็ของตัวเองเส้นหนึ่งของโน้ต
และในผู้ชนะรอบนี้คือแชมป์ครับผม
เพราะข้าคือมาจากสำนักราชาปีศาจ
แต่แต่งตัวเหมือนคนขายก๋วยเตี๋ยว
ก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับนักล่าค่าหัวในวันนี้นะคะจะบอกว่าสนุกมากแต่สิ่งที่สนุกกว่านี้นะคะก็คือ Jade Dynasty เกม MMORPG สุดมันสามารถเล่นได้กับเพื่อนทั่วโลก
เราอาจจะเจอเพื่อนจากประเทศและภูมิภาคต่างๆมากมายในเกมนี้
ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันฮ่องกงเกาหลีใต้หรือสิงคโปร์แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะทุกคนเล่นทั่วโลก
เจ๋งสุดๆไปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เขาเปิดตัววันนี้ครับวันนี้เลยสามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Google Store นะฮะผมนะดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับจะบอกว่าเขาแจกของเพียบในวันเปิดตัวแบบนี้ครับอย่าลืมครับ Jade Dynasty ผมนะเปิดตัววันสิบเจ็ดมีนาเนี่ยเปิดตัววันนี้เลยทุกคนไปโหลดกันนะ
ไปโหลดกันเยอะๆเลยค่ะทุกคน
ไปโหลดกันมาเลย
แล้วเจอกันในเกมนะคะทุก คนบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีเรื่องจะบอก อันนี้คือแบบของจริงคือแบบเนี่ยขอพูดหน่อยเนี่ยคือแบบโลกไม่อยู่กับที่แล้วคือตอนนี้ผมน่าเสียจริงดูดิคือตรงเนี้ยจำได้ไหมคืออันนี้หาถามก่อนคือแบบตอนนั้นอะที่ที่เห็นทับทิมเห็นเนยเห็นเห็นใครนะเห็นโน้ตอะแล้วพอเข้าไปคนเดียวอะตอนนั้นมีใครอยู่ในนี้ป่ะหรือไม่มีละ
ไม่มี
ผมได้ยินชัดเจนเลยเว้ยที่ผมบอกเฟิร์นบอกไอ้ไอ้ไอ้แชมป์อะผมได้ยินเสียงคนเดินตาม แบบเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเสียงชัดมากเลยผมเดินอย่างเงี้ย แล้วพอพอเหมือนได้เสียงคนเดินตามผมเลยหันไปมองปุ๊บแล้วได้ยินเสียงหยุดอย่างเงี้ยเลย หยุดจึกแล้วผมก็แบบหันไปมองสองรอบตรงนี้คือแบบของจริง
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
อะไร
เมื่อกี้ไงตรงนั้นที่ภาณุพูดว่าแบบตามพี่มาตามพี่มา
ทำไมพี่
ทุกคนคะไปดูผีกันต่อในทิมมี่ไทม์นะคะเดี๋ยววันนี้ทิมมี่ไทม์จะพิสูจน์ผีที่ตรงนี้กันดีกว่าค่ะทุกคน
เอาจริงเหรอ
ได้ไหม
ใครอยู่กับพี่
ได้ไหม
เอาจริงนะ
ผมกลับนะ
จริงเหรอ
ตากล้องสองคนไปนะ
ไม่ทุกคนต้องอยู่
โอเคครับไปดูต่อทิมมี่ไทม์คือจะทำจริงๆใช่ไหมเดี๋ยวไปลองดูว่าเหตุการณ์เกิดไงเดี๋ยวไปดูว่าตรงทิมมี่ไทม์ว่ามีเหตุการณ์ตรงผีตรงไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเดี๋ยวเรารีบกลับเรารีบถ่ายมันจะมืดนะฮะ
ใช่ทุกคนอย่าลืมกด subscribe Epic Time แล้วก็ทิมมี่ไทม์ด้วยนะคะเจอกันค่ะบ๊ายบาย